น้องเขาหรืออะไรเงี้ยความความพี่สิงห์อะไรเงี้ยครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าก็ก็ก็อยู่ด้วยตลอดใช่ครับใช่ใช่
เออ
บอกเขาไม่ต้องคิดมากใช่ครับ
บอกเขา
ใช่
เขาเขากลัวเรางอนหรือเปล่า
เขาถึงต้องมาเออ
เพราะว่า
ไม่คือเขาผมว่าเขาเกรงใจงาน
ที่เราไป
เออ
คือพี่สิงห์เขาเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับ
แต่เขาก็ยอมมาเพราะว่า
อืม
เพราะว่าเรา
ก็สำคัญประมาณหนึ่ง
โอ้โห
เออ
ผมค่อนข้างสำคัญใช่ครับ
โอเค โอเคนะ
พอใจไหมฮะ
พอใจ
ครับ
เขามีอวยพรอวยพรให้เราไหม
เออ
อะไรนะครับ
เออ
อวยพรน่ารักน่ารัก
เขาบอกว่าเขาพูดไปแล้ว
มันอยู่ในการ์ดครับมันอยู่ในการ์ดมันอยู่ในการ์ด
ไว้ การ์ดการ์ดอ่านหรือยังคะ
เขา เขาเขียนการ์ดมาอ่ะแล้วแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเขาเขียนว่าอะไร
แต่ว่ามีมีรูปลงแล้วนะการ์ด
ฮะ
รอเล่น
เนี่ย ผมเชื่อว่าเขาไม่ให้ใครรู้ ผมเชื่อว่าเขาไม่ให้ใครรู้
หรอจริงหรอ
ใช่ใช่
นั่นแสดงว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่รู้กันได้สองคนเหรอ
แน่ใจเหรอ
เรื่องที่รู้กันได้สองคนมันมีเยอะมากแล้วครับ
เออ
ใช่ครับ ขอโทษที่ขิงนะครับ
โอ้ ตายแล้ว ปลาขิงใส่หน้าเลย
อยากมีแฟนอ่ะ
ตายเลย
ปลาขิงใส่หน้าเลย
ตายเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ก็จะมี
เออ
เดี๋ยววันที่สี่เรากลับมาที่นี่อีกครับก็
ใช่
เออ
Final อี พี Series The X Morning ครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ครับเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วซึ่งในตอนสุดท้ายเนี่ยเป็นวันแรกที่น่ารักมากมากมากเข้าโรงภาพยนตร์พอดี
โอ้ ยพอดีเลย
เออก็เลิศเลยดีไปหมดเลยเออขาขึ้นสุดๆเราวางแผนอนาคตวงการบันเทิงไว้ยังไงบ้าง
ประจวบเหมาะมากใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
อะไร
อ่า
พอขาขึ้นไง
วางแผน
เดี๋ยวเหยียบ
ก็ก็ตอนตอนนี้ผมยังเป็นมนุษย์เซเยสอยู่ครับก็มีอะไรมีอะไรทำเราก็ทำเต็มที่ครับใช่ครับ
เออ
มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆผมว่าผมมีโอกาสได้ลองทำหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเพลงหรือว่าเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าทำที่มีอยู่นี้ให้ดีเถอะครับใช่ให้ดีให้ดีก่อนอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า อ่ามีความใฝ่ฝันอยากจะแบบ go inter อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะณตอนนี้
ก็ยังมีได้ไปพบเจอกับแฟนๆที่ต่างประเทศอยู่เรื่อยๆครับก็เดี๋ยวมีปลายเดือนกรกฎาคมก็จะได้ไปญี่ปุ่นครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนกันยาเรามีไป
ค่ะ
แอล เอ
อ๋อ
ได้ได้ไปฝั่งอเมริกาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใน
เออ
แล้วก็เดี๋ยว
เตรียม
มีอีกมีอีกหลายประเทศไหมคะ
มีหลายประเทศเลยครับแล้วก็เดี๋ยวมีสิงคโปร์เพิ่งจะประกาศขายบัตรไปพีเบก้าครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปเบอร์ลินด้วย
เออ
เออ
ใช่
เห็นว่ามีอีกมีอีกลองลองบอกไป
มีอีกเหรอครับตอนนี้เอาจริงจำไม่ได้แล้วครับเอามี มีไทเปคริสสิงห์ด้วย
ใช่ไปเอ
เอ
ครับผม
อ
อ
ก็ก็อาจจะมีแบบไปเป็นคู่กันหรือว่าไปกับพี่ๆพีเบก้าด้วยครับใช่ครับ
เออ
จะได้เห็นโชว์ตีกลงตีกลองอีกไหมคะ
เออ
อืม อาจจะครับอาจจะได้เห็น
แฟนๆที่อเมริกาบอกว่าอยากดูอะไรที่แบบมากกว่าตีกลองแฟนๆอเมริกาบอก
เออเออที่เขาคอมเมนต์มาแล้วเขาคอมเมนต์มาแล้ว
เหรอฮะ
เออแฟนที่อเมริกาคอมเมนต์มาแล้วอเมริกา
เวลานี้เดี๋ยวนะเวลานี้เขายังไม่นอนเหรอฮะ time zone มันน่าจะไม่ได้นะครับครับ
เออ
เขาบอกไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอก
อะไรนะครับ
ฮะ
เขาบอกไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอก
ไม่อยากเห็นคนแค่ภายนอกอยาก
เอออาจจะอยากเห็นภายใน
อยากเห็นภายใน
เออ
วันนี้เสื้อมีชิ้นไงลูก
อ๋
เออ
มันยากเลยเนาะ
อ ไม่ได้ครับพอดีว่าเดี๋ยว คนที่อยู่ข้างบนตรงนั้นเขาจะไม่พอใจหรือเปล่า
เขาเขาห้ามไว้เหรอ
อะไรนะฮะ
เขาห้ามไว้เหรอ
เขาห่วง
เวลาเขาห้ามเขาจะห้ามด้วยสายตา
ดู สายตายังไงที่เขาห้ามเรา
เขาทำยังไงนะคะ
อุ้ยสายตาแบบนั้นมันลอกเลียนกันไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อต้องเก็บไว้ใช้สองคนเหรออุ้ยขิง
ครับผม
ขิงอีกแล้วค่ะแม่
เลย
ขอโทษที่ขิงด้วยครับ
เราจะพูดวันนี้โดยที่ไม่ไม่รอเขามายืนอยู่ข้างๆเลยเหรอ
พูดไปก่อน
เออ
พูดไปก่อน พูดไปก่อน
อ่ะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวไปเคลียร์ที่หลัง
ยี่สิบสี่มาสัม
เออ
เดี๋ยวยี่สิบสี่อีกรอบหนึ่ง
เออ
ยี่สิบสี่เจอไหมล่ะ
เออ
ยี่สิบสี่มาหาปะล่ะ
ได้ยินไหมยี่สิบสี่อ่ะพฤหัสนี้เอง
ไม่มาตามออกสื่อเลยนะ
โอเคค่ะ
<laughs>